เลขเด็ดลาวพัฒนาครับผม ประจำวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับผม วันนี้ได้เด่น เก้า รอง สาม ครับผม ตัวเน้น เก้าสาม กับ เก้าสี่ นะครับ เด่น เก้า รอง สาม เน้น เก้าสาม กับ เก้าสี่ รายละเอียดติดตามรับชมในคลิปได้ครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีผู้รับชม YouTube ช่องอาจารย์เย่ทุกท่านนะครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม แล้วก็สวัสดีผู้รับชมใหม่ทุกท่านด้วยนะครับผม เข้ามารับฟังรับชมกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม เข้ามาแล้วรบกวนขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับผม สำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผม แล้วก็สำหรับท่านไหนนะครับผมที่ต้องการสนับสนุนการทำคลิปวิดีโอของอาจารย์เย่นะครับ ก็สามารถสนับสนุนได้ที่คำว่าขอบคุณนะครับผม เพียงท่านกดเข้าไปที่คำว่าขอบคุณนะครับผม แล้วก็สามารถซื้อ Super Thanks นะครับผม ส่งเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์เย่ได้นะครับผม แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางนะครับผม เพียงแค่ท่านสมัครเป็นสมาชิกของอ่าช่องอาจารย์เย่นะครับผมก็เป็นการสนับสนุนอาจารย์เย่อีกหนึ่งทางแล้วนะครับผม อาจารย์เย่ก็ขอขอบพระคุณนะครับผมสำหรับกำลังใจที่ทุกท่านส่งมาให้ครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนวทางลาวพัฒนานะครับผม คลิปแนวทางลาวพัฒนานะครับผมประจำวันที่ สิบแปด ครับผม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับผม สำหรับแนวทางลาวพัฒนาในวันนี้นะครับผม ตามสูตรที่เรามี วันนี้สี่ตัวนะครับผมสี่ตัวได้สามเก้าเก้าสี่ครับผม สี่ตัวนะครับผมสามเก้าเก้าสี่ครับวันนี้ได้เด่นเก้าครับผม เด่นเก้ารองเป็นสามนะครับผม เด่นเก้ารองสามครับผม เด่นสามตัวครับผม เด่นสามตัววันนี้นะครับผมเก้าเก้าสี่ครับ ส่วนรองสามตัววันนี้จะได้ห้าสามเก้าครับผม ต่อไปก็จะเป็นสองตัวเด่นนะครับผมสองตัวรองแล้วก็สองตัวกันนะครับผม เราก็จะเอาเก้าเก้าสี่นะครับผมสามตัวเด่นนะครับแล้วก็ห้าสามเก้าครับผมสามตัวรองครับผมมาตัดนะครับ ตัดหน้าตัดหลังให้เป็นสองตัวเด่นสองตัวรองแล้วก็สองตัวกันนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผมท่านไหนไม่สะดวกนะครับแอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม เด่นเก้านะครับผมเด่นเก้ารองสามครับผมเด่นสามตัวเก้าเก้าสี่กับรองสามตัวห้าห้าสามเก้านะครับผม เราก็จะตัดสองตัวเด่นนะครับผมเก้าสองครับ เก้าสองนะครับผมเก้าสามครับผม เก้าสี่ครับ เก้าห้านะครับผม เก้าสองนี้เราก็จะแปลงมาจากเก้าเก้านะครับผมเก้าสองตัวครับ ส่วนสองตัวรองนะครับผมสองตัวรองวันนี้ก็จะเหลือแค่สามห้าตัวเดียวนะครับผม เพราะว่าเก้าอ่าเก้าสามกับเก้าห้าก็จับไปติดอยู่ที่ชุดเด่นหมดแล้วนะครับผมชุดรองก็จะเหลือแค่สามห้าตัวเดียวนะครับผม สำหรับตัวกันวันนี้ก็ไม่มีครับผมตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็ไม่เหลือตัวกันนะครับผม ก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้ครับผม ไปย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับแนวทางลาวพัฒนาครับผม ประจำวันที่สิบแปดนะครับผมกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเก้าครับผม วันนี้ได้สี่ตัวนะครับผมสามเก้าเก้าสี่ครับ เด่นเก้ารองสามครับผม เด่นสามตัวเก้าเก้าสี่รองสามตัวห้าสามเก้าครับผม สี่ตัวนะครับผมสามเก้าเก้าสี่ครับ เด่นเก้ารองสามนะครับผมเด่นสามตัวเก้าเก้าสี่รองสามตัวห้าสามเก้าครับผม เด่นสองตัวนะครับผมเก้าสองเก้าสามเก้าสี่เก้าห้าเก้าเก้ารองสองตัวสามห้าตัวกันไม่มีนะครับผม อีกครั้งนะครับผมเด่นสองตัวนะครับเก้าสองเก้าสามเก้าสี่เก้าห้าเก้าเก้ารองสองตัวสามห้าตัวกันไม่มีนะครับผม อย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับ สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดนะครับผมเด่นเก้ารองสามครับผม ชอบวิ่งชอบรูดนะครับผมอย่าลืมเด่นเก้ารองสามนะครับผม สำหรับตัวเน้นนะครับผมสำหรับตัวเน้นในวันนี้นะครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่เก้าเก้าสี่นะครับผม เก้าเก้าสี่ครับผมสองตัวเก้าสามกับเก้าสี่ครับผม สำหรับตัวเน้นในวันนี้นะครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่เก้าเก้าสี่นะครับผมสองตัวเก้าสามกับเก้าสี่ครับผม คลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับผมเป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับตัวเลขอาจจะมีเข้ามีหลุดบ้างนะครับผมยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ถูกอกถูกใจก็รบกวนกดไลค์กดแชร์นะครับผมถูกอกถูกใจรบกวนขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับผม สำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผมเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของอาจารย์เย่ครับผม อาจารย์เย่ก็จะมีคลิปแนวทางลงกันทุกวันนะครับผม สำหรับคลิปแนวทางลาวพัฒนาในวันนี้นะครับผมก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผม สวัสดีครับ